สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องที่แรกว่าสิบ่เว้าล่ะจ้ะพี่น้องแต่ก็อยากเว้าด้วยความที่อยากเว้าจ้ะพี่น้องค่ะอืม แมวเหมียวก็อีกเป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบ มาใช้ชีวิตอยู่นี่ก็เห็นหลายๆผู้หลายๆคนจ้ะพี่น้องค่ะอืมหลายคนอาจสิพอรู้จักหลายคนอาจสิพอแบบเห็นผ่านตาหรือสัมผัสจากเพื่อนๆพี่ๆหรือคนรอบตัวที่มาอยู่เมืองนอกจ้ะพี่น้องค่ะแม่เหมียวก็อยากบอกว่า ถ้าเนาะคนเฮาน่ะ ถ้าบ่มีงานยากอาศัยแต่ผัวมันยากพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในอนาคตพี่น้องค่ะอืมจั่งเช่นอ่าเรื่องราวเนี่ยแมวเหมียวสิเว้าสู่ฟังเนาะ คือมีพี่คนหนึ่ง อันนี้เว้าพื้นกับเจ้าก่อนแต่แฮ่งเป็นแนวทางที่ดีนะคะ แนวทางที่ดีเฮาก็เฝ้าระวังเอาเฮาสาวๆเฮามาอยู่นำผัวบ่แม่นว่า สิมาเกาะแต่ผัวมันบ่แม่นเด้พี่น้องเอออันนี้ ดีอย่างหนึ่งคือ อ่าพี่เขามีงานเฮ็ดพี่น้อง นี่ล่ะแมวเหมียวเลยอยากมาเว้าเออคือมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง พี่เลาน่ะ มาอยู่กับสามีบ่มีลูกมีเต้ากันเด้พี่น้องแต่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละเออคิดว่าสิไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละเออแต่ว่า เมื่อมาอยู่แล้ว ผู้สามีของเพิ่น นี่คือ เพิ่นป่วยพี่น้องป่วยเออเกษียณแล้วป่วย วัยชรานั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง บัดนี้เป็นจั่งใด อันเฮาเนี่ยผู้หญิงเฮาน่ะก็คิดว่าแต่ผัว เฮาเจ้าข้อยนี่ก็สิคือผัวเมียธรรมดาทั่วไปเนาะบ่ได้คิดหยังหลายพี่น้องก็ดูแลไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดดากพาไปโรงบอกโรงบาล เบิ่งดูแลเบิ่งแยงก็คิดว่าเป็นผัวกับของพี่น้องอืมมามามื้อหนึ่ง ระวังเด้อพี่น้อง อาจสิเจอกับเฮาหรือข้อยหรือเจ้าก็ได้ต้องระวังมามื้อหนึ่ง ผัวพอไคแหน่แล้วเขาไปแอบเปลี่ยนพินัยกรรมพี่น้อง ไปแอบเปลี่ยนพินัยกรรม ยกให้ลูกเขาเบิด ทรัพย์สินหามานำกัน หลังจากที่แบบมาอยู่มากินแต่งงานกันแล้ว เขาเปลี่ยนพินัยกรรม ยกให้ลูก ที่ติดกันกับอดีตภรรยาพี่น้อง เออระวังเด้อทุกคน ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า พ่อแม่ทุกคนย่อมห่วงลูก ฮักลูกเจ้าของ เออ ยิ่งหนำซ้ำที่เฮาบ่มีลูกนำกันกับเขาน่ะ ถ้าเขามีลูกมาก่อนแล้ว เออ กับสามภรรยาคนก่อนเขาอยู่แล้ว อย่าลืมว่าพ่อเขาก็ต้องฮักลูกเขา เออ แม่นคุณสิเป็นภรรยาที่ดีเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เขาก็คิดว่าคุณน่ะได้ อ่า รับเงินแม่ม่าย รับเงินบำนาญอยู่แล้ว อืม นั่นล่ะ เขาคิดว่าส่วนนี้คุณได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่ว่าจักเปอร์เซ็นต์ก็แล้วไป แต่ว่าสมบัติที่หามานำกัน ถ้าผู้ชายมันฮักลูก แม่นลูกบ่มาดูแลก็ซ่าง เขาแอบไปเปลี่ยนพินัยกรรม สุดท้าย คุณสามีของพี่เลาเสียไป ดับสลายไป บัดค่ำมื้อมาเปิดพินัยกรรมพี่น้อง อืม บ่ได้หยังจักอันจักแนว เรือนซานบ้านช่องเจ้าของก็ได้ออกเรือนออกซาน หลังจากแต่งงานทรัพย์สมบัติที่หามานำกัน เป็นของลูกเขาเบิด เขาไปเปลี่ยนพินัยกรรมจ้าพี่น้อง แต่เหลือโตน แต่เหลือโตนแรง เออ ดีแน่ เงินแม่หม้าย เงิน อ่า อ่า เกษียณผัวเพิ่นก็ได้กินอยู่ใน ในฐานะที่เป็นภรรยาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วทีเนี้ย ไอ้ของที่หามานำกันมันอุกอั่งเด้พี่น้อง เออ ดีแน่เพิ่นมีเงินสะสมกับของที่ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ช่วงที่แบบเฮามีแรงอยู่น่ะพี่น้อง เลามีการมีงาน เออ มันก็อุกอั่งเด้พี่น้อง มาเจอจั่งซี้แจ็กพอตใหญ่เลย เออ น่ะเห็นบ่ ถ้าเงินเกษียณผัวบ่ บ่พอค่าเลี้ยงดูเฮามาเทียบแล้วเงินเกษียณเฮาหลายกว่า เออ เฮาสิเลือกอันใด ถ้าแม่นฉันฉันก็เลือกเงินเกษียณเจ้าของแหล้ว เงินผัวตายมันได้น้อยน้อยบ่คุ้ม เฮาก็สิเลือกอันใดอะ อันใดที่มันดีสำหรับเฮา เฮาต้องเลือก เพราะว่ามันแจ็กพอตเด้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ แบบนี้ก็แย่เลยพี่น้อง แย่มากเลย จั่งใดก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนไทยมาอยู่เมืองนอกก็ดี อยู่ประเทศใดก็ดี ถ้าเซฟเจ้าของได้ก็ดี จั่งแมวเหมียวมาอยู่นี่ แมวเหมียวเฮ็ดงานตั้งแต่มื้อแรกจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าแมวเหมียวสิออกช่วยแชร์ช่วยอะไรกับสามีนะจ๊ะพี่น้อง กับพ่อบ้านซอยกันออกทุกอย่าง เคลียร์ทุกอย่าง เออ นั่นล่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮาไว้ใจสามีเฮา เมื่อถึงเวลามาแล้ว เฮาบ่รู้ดอกว่าเขาสิเปลี่ยนใจให้เฮารึบ่เฮา ถ้ายิ่งเขามีลูกมาก่อน เขาต้องคิดถึงลูกเขาเป็นอันดับแรก น้อยที่เขาสิมาคิดถึงเฮาพี่น้องจำไว้เด้อ เออ สังเกตดีดี เออ พอถามก็ถาม พอขอเบิ่งได้ก็เบิ่ง เพราะว่าผัวเฮา เออ หยุมมันก่อนมันสิลงกล่องก่อน เออ อย่ารอให้มันลงกล่องก่อนจั่งมาเปิดพินัยกรรม มันอุกพี่น้อง ฝากให้พี่น้องได้สังเกตเด้อจ้าพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่เด้อ เออ